เมนูทอดปลาเนาะเช้านี้นะครับผม ทอดปลาเนาะกับ พริกน้ำปลานะครับเมนูง่ายๆนะครับจัดไปครับผมมากินข้าว มื้อเช้ากับจารย์สุขครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเช้าครับทอดปลานิลครับผม เนี่ยพี่น้องปลานิลตัวงาม เมนูง่ายๆเนาะ เมนูข้าวเช้านะครับผม อืม เอาแบบง่ายๆ อืม เมื่อคืน ปลาเผา เช้าทอดปลานะครับผม เมนูปลาเนาะกินถึงย่อยง่ายนะครับผมทุกท่าน มากินข้าวกับจารย์สุขด้วยครับผมมามามาพี่น้อง เอาแบบ ง่ายๆเนาะสวัสดีวันหยุดนะครับ วันหยุดของใครหลายคนเนาะ อืม แมว อืม เนื้อปลา เดี๋ยวเมนูมื้อเย็นเราค่อย หาเมนูเด็ดๆกินกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้อง เมนูเช้าของวันนี้ก็ จะสิบโมงแล้วเนาะ เกือบสิบโมงแล้ว อืม อืม ทอดปลานิลตัวใหญ่ เมนูง่ายๆ กินคนเดียว ง่ายๆนะครับผม อืม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอลำลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ